สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม Minecraft กับผมกับผมนายอันเดครับจากรายการ Scary Day Gamer เรามาพบกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่เออภาคที่สองนะครับเออเราอยู่กับเจ้าเดิมนะครับอ่ะกลับมุมกล้องดูก่อนโอเคสวัสดีครับ
ฮะ
เจ้าเดิมครับพุลาซอเลนะฟาโรดา
ฝัดสวัสดีครับไอ้สัตว์ตายแน่มึง
จากที่สัญญาไว้แล้วนะครับว่าเราจะกลับมาพร้อมกับบ้านที่แบบว่าโอ้โหปราสาทอลังการมากแม่งกลับมาซะยิ่งใหญ่เลยโอ้ทำไปทำมาดันกลายเป็นโรงแรมประจำเซิร์ฟซะงั้นแหวะ ไอเวเด้ย โอเคฮะทีนี้ฮะเราจะกลับมาเออค่อยฟัดโรด้าทีหลังครับ แหมพาตอนตอนรันเซิร์ฟเลยดีไหมหรือว่าอะไรดีวะ อืม ตอนรันเซิร์ฟดีกว่า
พาพาทัวร์พาทัวร์เซิร์ฟ
กูข้ามก่อนเวนเฮ้ยฆ่ากูมึงตายฟัดโรด้าเป็ดพันโล โอ้นี่ตูดเอตายแล้ว เย่
โดอะไรวะ
เย่ ฟัดโรด้าเป็ดพะโล โอ้นี่ตูดเดี๋ยวพอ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 กูเก็บอาวุธแล้วกูเก็บอาวุธแล้ว โอเคครับเรามาทัวร์แห่งแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือบ้านหลังเก่าของพวกเราตอนนี้ก็เป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับมันคือ โรงแรม ไอ้มาร์ค ไปเลยเย่
ยาตุง
มันซีวิไลมากเลยแตกต่างตอนเรียกลึกลับเลยนะเนี่ย ห้อง enchant ก็เรียบร้อยนะ อืมอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับนี่คือกล่องครับมันคือกล่องครับมันไม่ใช่อย่างอื่นครับแล้วมันจะเรียกอะไรล่ะครับอืมช่างเถอะ หมดมุกแล้วกู ไอ้นี่ก็มาช่วยตบมุกกู ไอ้เวน ไอ้เหี้ย
ตายซะมึง
กูว่าไม่ได้ทัวร์เซิร์ฟละ
ทัวร์นะครับจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
แล้วกูมีลูกหลานด้วยเหรอ
ก็มึงไงลูก
กูพี่มึงไอ้สัตว์
<laughs>
ชั้นบนนะครับเราจะพาไปทัวร์มันคือ ห้องนอนที่ยังไม่เรียบร้อยซึ่งกูขี้เกียจสร้างต่อ หน้ามันก็ไม่มีอะไรมากมายครับก็แค่ลานประลองอยู่ทุยไม่ใช่ลานส่องดูดาวแล้วก็เออ น้อยอันนะ เราไปทัวร์ที่อื่นดีกว่า จึ๊กตึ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 ก ไปไกลกู มึงจะไขว้มึงจะไขว้ ไอ้เวน พอมามากูว่าไม่เป็นอันการทำงานแน่นอน มึงค่อยฆ่ากูทีหลังก็ได้หลังไหมครับหลังไหมอย่ามานอกไหม <laughs> อย่ามานอกไหม โอ้ยเอออ่ะเรามาดูเสาหลักเมืองกันนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นมันเออทั้งใหญ่ทั้งยาวเรืองแสงได้ด้วยนะครับ
อืม ซีซาบิ๊กดิก
<laughs> ปิกดิกห้องแล้ว มาร์คเห็นอย่างที่เห็นไหม
ฟอดรถดา
เป็ดพันโล
เอ้า
อ้าวไปไหนวะ
เอนดี้
แมน
ตัดเสียงน่ากลัวจุง
เราจะมาทัวร์บ้านต่อไปนะฮะ นี่คือฟาร์มของคุณต้นนะฮะ คุณต้นนะครับ ตอนนี้ยังไม่ออนสกายนะครับ ก็เลยไม่ลากมาครับ อันนี้ก็คุก และนี่ก็บ้านของท่านเขา
คุกกับตันคุกครับ
เราไปทัวร์บ้านเขาดีไหม
ไปเลย แม่งไม่รู้มีกี่ชั้น
เราจะไปทัวร์ให้หมดเนี่ย โอ้โห บ้านเรียบร้อยมาก
ฟัดด้ากูนะไอเต่า
ไปฟันโลด้าแล้ว มีกี่ชั้นนับเอานะ ผมขี้เกียจนับ อืม มันไม่เกิดแล้วเหรอ เมื่อก่อนเกิดเกิด
บักนั่นไง
ไม่ทันขาดคำ เฮ้ย ตีพลาดโทษที โทษที
โทษ โทษมึง
โอ้ มีชั้นดาดฟ้าด้วยนะ เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามีชั้นดาดฟ้า Hello good morning How are you
Good morning พ่อง
I'm fine thank you and you
Fuck you thank you
ห้อง
อืมอืมอืมโอนี่ตูโอมังกร
ลืมบอกไปครับ เรามีกำแพงแล้วครับ ไม่ยากจนเหมือนเมื่อก่อนแล้ว มีกำแพงครับที่ไว้ป้องกันนะฮะ เพราะเมื่อก่อนมอนเกิดเยอะแยะมากมายหลังจากตอนแรกนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ เราเลยสร้างกำแพงไว้ครับ เพื่อป้องกันมอนเกิด แล้วก็มอนที่บุกโจมตีเข้ามานะครับ ซึ่งลดปัญหา เอ้ยอย่าฆ่ากูเลือดจะหมด
น่าจะหมดก็เติมสิครับ
กูฮิวเลือดไม่เป็นไอ้สัส
เป็ดพันโลโอริต
ตรงูนี้ก็ เอ๊ะ บอกยังวะ
โอมังกร
มันคือคุก เออ ช่าง ส่วนตรงเฮียนี่ก็
ชูก้าเครนะครับ
ไม่ใช่ครับ คืออยากจะบอกว่าท่านภูมิไม่รู้สร้างไว้ทำไมนะฮะ ผมก็งงนะ บุ๋ม
ภูมิพี่ภูมิแม่งเกรียน
บุ๋ม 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 เอ๊ะ แงะ ออกไปจาก
พี่ภูมิกากเกรียน
จากเรียนเทพ เราไปโรงเรียนกันดีกว่าครับ นี่คือโรงเรียนครับ มันคือโรงเรียนสอนการ crafting แห่ง เออช่างเถอะ
แห่งประเทศไทย
ทุย อย่างที่ท่านเห็นฮะ ไม่มีนักเรียนสักคน ไปเถอะ
เรามาเต้นฮาเลมเชคกันดีกว่านะครับ
เต้นพอง กูไม่มีเพลง แล้วนี่ก็คือไม่ต้องบอกนะ เอเอเวลาซอลินไปไหนแล้ว
ก็คือ
อ่า เรามาถึงสถานที่เรียกว่าท่าเรือ แล้วผู้รับผิดชอบท่าเรือและดูแลความปลอดภัยของลูกค้า แล้วก็คาบเรือเพื่อ โอ้ว
<laughs>
ไอหมอนี่ครับ ทำไมเองไม่คาบเรือ เรือหมดเห็นไหม ทำไมไม่คาบ
ไม่เห็นตาบอดครับ
ไปคาบมานะบัดนาว ไป
ยิงก็ไม่โดน
เร็ว ก็กูยิงไม่แม่น นี่
เอาไปคนละดอก
ไปคาบเรือไป เร็ว เห็นไหม
โด เรือครับไงนะวะ
มึงค้าไม่เป็นเหรอ หรือต้องให้กูไปตามจิ๊ก
จำได้ละ
เร็ว ก่อนที่ธนูจะปักหัว นับภายในสิบวินาที สิบ
มีกี่มีกี่ท่าวะ
มีทั้งหมด เออ กูลืมนับโทษ หนึ่ง สองสาม
สี่
สี่ โอเค เร็ว ภายในสิบวิ ก่อนที่กูจะเฉาะหัวมึง
เสร็จแล้วเว้ย ฆ่ามึงแน่เต่า
เอ้าพลาดโทษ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 ไม่ได้ตั้งใจ
โทษแล้วมึงตันมาตาแม่ง
ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวอย่ายิงไม่ได้ตั้งใจ
เออเนี่ย
ฮัลโหล
ตูดโอมังกร ไอ้พุทธา
เราทำอะไรเนี่ย อ้าวเรือแตก ลำ เรือแตกเรือแตกทำไง
เรือแตกเหรอครับ ทำไมครับ อ่ะเฮือ
อะไรเนี่ย อ๋อคนละประเภท
ฮัลโหล โอที่ตูด โอมังกร เฮ้ย ใจใจนะ
เฮ้ย อ๋อ ออกไป ออกไป โอ้ยออกไปจะขับเรือออกโอ้ยเวร เปิดประตู เร็ว โอ้ย ไอ้นี่
ไป เร็วเร็วเข้า เป็ดพันโลโอที่ตูด
ขับเรือตกรอบ
โอมังกร เฮ้ยพุทธาเราอยู่จังนี้ เราจังนั้น ก้าวเดินดูใจดึงลงไปขาด
ใครทำเรือแตก
อยู่เรือแตกเหี้ยอะไร เป็ดพันโล
โซดา พาโซดา
โอนี่ตูด
หืม
ดื้อบ้อง เมตาโล โอนี่ตู โอมังกรไอ้พุทธาเราอยู่
อะไรเนี่ย
ทั้งไอ้ ช่างแม่งไว้นี่เถอะครับ
เอา มากูรับผิดชอบเอง
กูเก็บกวาดเองครับ หน้าที่กู
ไอ้จะเอาไปเรือไปแล่นเว้ย
ไม่ต้องเล่นแล้วครับ
ขัดรถด่าเป็ดพันโล โอนี่ตูดเย่โอมังคือเดี๋ยว
ตายซะ
ไปทัวร์ต่อเถอะ อืม ไปทัวร์ต่อเถอะมามาทางนี้มาร์ค มาทางนี้เร็ว อ่านี่ก็บ้านคุณภูมิเขานะครับเรามา โดกันนิดหนึ่งนะครับมามาโดนะครับ มีอะไรโดมั้งวะ
มึงอยู่บ้านใครล่ะครับ
ภูมิ
บ้านพี่ภูมิเลยแก
ยับ มีไม่มีอะไรให้โดเลย
คุณมึงไม่คิดจะแจกมอดมั่งเหรอครับ
มัดอะไรอะ เหล็กเป็นกองเพชรตั้งยี่สิบเจ็ด โดไม่โดโดไม่โด
ไหนบ้านพี่ภูมิอยู่ไหนแล้ววะ
ตรงที่มีแกะเยอะๆ มีของขวัญให้กู
พี่ภูมิกากเหรอมีเพชรที่ยี่สิบเจ็ดอันนั้น
มีของขวัญให้เขา
ยังกากแท้ กูสามารถ
ฮิทำช่าง ออกมาไอ้ดุย เร็วอย่าไปโดบ้านเขา
ดู
ออก ไม่ต้องดูไอ้ ไปโดเอ้ยไปทัวร์บ้านใครต่อดีวะ
มึงกู
ใครตีกู อันนี้ก็มันคือเขาเรียกว่าอะไรวะอบ มา มา เดี๋ยวเจอกัน อืมทัวร์ถึงไหนแล้วแวะ ไอ้มาเอ็งอยู่ไหน
ไม่รู้
ลองมา เร็วทัวร์ถึงไหนแล้ววะ นี่ศาลเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรวะ ตรงนี้เรียกว่าอะไรวะ แล้วใครอยู่ เห็นลางไม่ดี ว่า <laughs> อย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตาย
ว่าอะไรอ่ะว่าอะไรคุณคุณ <laughs> โอ้ย ตรงนั้นเออเขาเรียกว่าอะไรวะ
หินมอสซี่เหรอ
ไม่ใช่ลานประลองยุทธเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลานประยองประลอง
ยอง
ประลองยุทธเออเขาเรียกว่าลาน
ลานศิลป์
ไม่ใช่เป็นลานที่ไว้อัญชงอัญเชิญ สิ่งที่เรียกว่า มอนนะครับแต่รู้สึกจะไม่เป็นท่าไม่มีใครเกิดเลย เราไปทัวร์ที่อื่นกันต่อนะครับ
ไปทัวร์บ้านคุณเกม
เกมเมอร์ นะฮะมีอยู่สองหลังครับหลังที่สองยังไม่เสร็จนะครับหลังนี้ก็ เอาไว้ประดับ ใครผลักกูวะ
ประดับบารมีถ้วย
แกวะ มาเกียนบ้านคนอื่นแล้ว เอ๊ะ เฮ้ย
Sexy lady
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ออกมาด้วยสไตล์
ประกังน้ำสาย
อ่ะเครื่องน้ำตาย
กรังน้ำสลาย
โอ้กระตุกกระตุกกระตุก
แล้วมึงคุณมึงเอาหินแบบนี้มาจากไหนเหรอครับ
แบบไหนฮะ
หินกำแพงอ่ะ
ที่สร้าง กำแพงมันเป็นความลับครับมันเป็นความลับ
เฮ้เฮ้เฮ้
เรามาทัวร์กำแพงกันดีกว่าเว้ย โอบ โอบ
กำแพงมีจุดจุดชมเมืองด้วย
มีด้วยเหรอ
มีครับ ตึงตรึงตึงตึงตรึงตรึงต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 รึงตรึง
กำแพงแม่งยาวไม่แน่จริงทำไม่ได้
อืม อืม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 
อุ๊ปส์ ตกน้ำแล้ว
ตุ๊ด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 
เราไปทัวร์นอกกำแพงดีกว่าไหม
ไม่เอาครับ
ทำไมฮะ
เออแต่ก่อนแถวนี้เป็น
เป็นไดมอนด์ดุ
ใช่แล้วนะครับแล้วนี่เราก็ปักท็อตทั่วอีเหี้ย
ไปทัวร์นอกเซิร์ฟนบัดนี้ มามามา ใครอยู่ข้างๆกู พอพอพอไม่ต้องตีไปไปไปทัวร์นอกเซิร์ฟ
ลูกกากู กากู ไปออกไปเร็วๆเข้าปี
ลืมบอกไปเราไม่เออ มึงเลิกตีกูสักทีดิ
มึงเลิกตีกูด้วย อ่าเอ้ย ไปเราจะไปทัวร์นอกเซิร์ฟกัน เป็น
ตี
โอ้ย
ตีกูก่อนเราลืมบอกไปครับเรามีบริการสองคนนะครับประจำเซิร์ฟและทุกประตูจะมีสองคนนี้ครับ เพื่อการไม่ให้มอนเข้ามานะฮะ นี่ครับ
ฆ่ามัน
ออกไป
ฆ่ามันเมี่ยง
เฮ้ยไม่น้ำ ออก
แม่น้ำโขง
เลิกตีได้ยัง ไปเราไม่เคยมาทัวร์นอกเซิร์ฟเลยนะเนี่ย
พี วี พีโหมดแล้วครับ
ฟิน
เราก็ไอ้ไม่ชอบดื่มนม
ไอ้ไม่ชอบ
แล้วจะตัวเตี้ยลง
ลง
ฉันมันเป็นเกย์
บอกไม่มีไม่มีทั้งใจ อืมทำไมไม่ได้ยินเสียงวะ ฮัลโหลไอ้มาร์คติดอยู่ปะ
ติดครับ
ไม่ติดแย่โอเคเดี๋ยวได้ตัดสาย
ถุย
ไม่มีคนเล่นมันน่าเบื่อจัง
ไอ้เหี้ยแปะมึงตาย เจ็ดพัน
ลำโพงมึงเสียป่าวะเช็คดิเช็คดิ
ฮะ
เช็คลำโพงไม่ได้ยิน โอ้ด้านล่างเต็มเลย
ฮัลโหล
กูได้ยินแล้ว
ได้ยินไหม
ได้ยินแล้วกูตกแล้ว <laughs> กูตกแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยมอนเต็มโอ้พระเจ้าจอร์จ Help me please
เดี๋ยว
help
ดูบอกไว้ก่อนแม่งเกรียนแล้ว
ไม่ได้ยินมึงพูดเลยไม่ได้ยินมึงพูดเลยมึงพูดดัง
ไม่ได้ยินเหรอ
ๆอ่า
ตอนนี้ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยิน
ว่าไม่กากเกินไปแล้ว ฮัลโหล
ไอ้ อี
ทำไม
<laughs> ไม่มีอะไร โอ้ยเออพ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 อโอ้ยพอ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  เจ็บ ใส่ยันเลย อ้าว
<laughs> ทีพีมาได้ครับ ไม่ใช่ปัญหานะ
พอพอพอกูว่าไม่ทำอย่างนี้มีหวังทะลุเกาะกูสักวันแน่ อ๋อโอ้กระตุก จะไขว้เนี่ยจะไขว้มามามาสู้ด้วยนี้พอ ฟัก
วันนี้เราจะมาพี
ฟักทองไง
วีโหมดกันนะฮะ
ทีพีเฮีย เออไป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  มามา
ว่าตลอดให้มันจบจบไป มึงอย่ามัวตีกันอยู่
แล้วมึงอย่ามาไขว้กับกู
ใครทำอะไรกู
เอนดี้แมน
คีเปอร์
ทำไมตัวเล็กจังวะ
โอ้ยโทษครับ
แน่ใจนะครับว่าคุณไม่ได้ตั้งใจ
เออแล้วทีมึงเลยครับ
อ่าอันนั้นอันนั้นมันลั่นครับดาบมันลั่นฮะดาบมันลั่น
ถุยดาบลั่น
ดาบมันลั่นได้นะเว้ย
เฮ้ยนี่เจอเจอแม่มดแล้ว
นาย
ไม่รู้อยู่ไหนนะ
นาย มึงอยู่ไหนฮะ
ปิชิง ปิชีแม่ง
มึงอยู่ไหนครับ
ตอนนี้เหรอแกบ
ยับ
ไม่รู้ครับอยู่บนต้นไม้
เจอแล้ว
กำลังเป็นลิงไต่ราวไอ้สัตว์
สไนแม่ง อยู่ไหนอะเนี่ย
อยู่แถวมอนดุ
มันก็ดุทุกตัว เจอแล้ว อ่าฮะ ไปไหนแล้ววะ เจอแต่หมู แล้วก็แม่น้ำ เอ๊ะหรือว่าตายตอนนี้ เอ๊ะไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย
<laughs>
<laughs> ทำไมมีระเบิดได้วะ แล้ว creeper แล้วอะไรอยู่ใต้ต้นไม้ โอ้โห ตามมาเลยจัง อืม ปึ๊บอืม แม่งกูเป็น assassin เลย อืม อะไรอยู่ใต้ต้นไม้วะ นั่นคุณทำอะไรของคุณ
เหี้ย หมูมาสปินอะไรอยู่ที่ต้นไม้วะ
มันอยากสปิน
You spin my head right round right round
อือหือหลบอือหือหลบ assassin อี <laughs>
You spin my head right round right round baby Yeah ในที่สุดก็เจอ
อืมทักทายพี่แมงมุมด้านหลังด้วย โอ้ เจอทะเลทราย
เจอคีปี้
เจอ skeleton นี่ ชิปปี้สองตัว สาม แล้วก็คนหนึ่ง พอพอพอเลิกตี Hold you fire เออ ลาซอเรนเบิร์นทูเดทโอเค ตอนนี้ผมคนเดียวแล้วครับ ไม่มีคนรบกวน
เออนอนอยู่บ้านบ่ายๆไปแล้วครับ
เอเค แล้วกูจะกลับยังไงเนี่ย เดี๋ยว อย่าเพิ่งไป ฟัก
<laughs>
อ่าอ่า อ่า อ่าเอโอเค อ่า แล้วกูจะกลับยังไงก็มาแล้วเอ
โอเคก็ขอจบเพียงแค่นี้นะฮะ
จบที่อะไรที่ไม่บอกจบ เออ จบก็ได้ <coughs> โอเคครับ จบแล้วครับ สวัสดีครับ